เจ็บขันป่วยมาแล้วก็จิตใจก็เศร้าหมองขึ้นมาคิดหมุน นี่แหละกรรม เราไม่รู้จักกรรม มโนกรรม ใจมันทำงาน ใจมันคิด อสันนกรรมมโนกรรม ใจมันทำงาน คิดไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ถ้าเจ็บป่วยมาใครก็เป็นหมดทุกคน เป็นห่วงลูกห่วงหลานห่วงบ้าน ห่วงทรัพย์สมบัติ คิดวนเวียนไปอยู่นั่นนะ เป็นของฆราวาสเขา ส่วนอริยะ มันก็หมด ขั้นพระโสดาบันกับองค์วางได้บ้างแล้ว เพราะตัวตนสัตว์บุคคล ไม่มี ในเราเราไม่มี ขันธ์ห้าไม่เป็นเราเราไม่เป็นขันธ์ห้า ปุถุชนยังไปยึดถือว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของของเราอยู่ ถ้าของเรามีของคนอื่นของเขาเขาก็มี ก็ย่อมคิด หมุน เหมือนกงจักรหมุนติ้วติ้วติ้ว คิดถึง ลูกหลานคิดถึงญาติพี่น้องคิดถึงทรัพย์สมบัติคิดถึง บุตรภรรยาคิดถึงสามี ความคิดนี่แหละ เรียกว่า ใจมันทำงานงานของใจคือความคิด คิดไปสุด ตรงไหนใจขาดตรงไหนก็นั่นแหละ เพิ่นว่าอสันนกรรม กรรมครั้งสุดท้าย ใจขาดคาคิดถึง สามีเก่า แฟนเก่าก็ ไปอีก นั่นนะวุ่นวายเป็นเปรตเป็นผีไป ใจขาดไม่คิดถึงเรามา ฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งภาวนาอยู่อย่างนี้ อารมณ์นี้เกิดขึ้นก็ไปสู่สุคติ ถ้า ใจขาดอยู่ในสมาธิก็ไปเกิดพรหมโลก ผิดศีลกิน ยามากินของเมาของเสพติด ก็ไปตกนรกเท่านั้น กินสุรายาเสพติด คิดไปถึงอย่างนั้นก็ ไปตกนรกจกเปรตไป เมืองนรก วันหนึ่งเท่ากับ9 ล้านปีในเมืองมนุษย์ จึงไม่ควรจะไปอย่างยิ่ง แต่ปีเดียวก็นานพอแรงแล้วเท่า9 ล้านปีนี่ต้องทำยังไง วันเดียวเขาเนี่ยนะ9 ล้านปี นั่นละ อสันนกรรม กรรมครั้งสุดท้าย กรรมจนเจียนจะตายใครก็เป็นหมดนะพูดเรื่อง ทุกคนสามัญชนก็ต้องเป็นอย่างนี้ ส่วนผู้มาปฏิบัติ เป็นอริยชน ก็จะไม่ไปยึดถือ คิดไปมันก็ไม่ไปให้ คิดไปหานรกตกเปรตมันก็ไม่ไปเพราะ บุญมันกันเอาไว้ มันไม่ไป ให้พากันเข้าใจนะที่มาปฏิบัติอยู่นี่ให้ปฏิบัติให้เป็นนิสัย เป็นนิสัยเป็นปัจจัย ให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หลายคนตายไปก็ ใกล้จะตายก็คิดถึง เรื่องนั้นเรื่องนี้นี่ ความคิดกิเลส กิเลสก็ปรุงแต่งไป สารพัดอย่าง เรา ก็เสียเปรียบมันแล้ว ถ้าเรามา หยุดคิดก็เป็นสมาธิก็ได้เปรียบ ได้เปรียบ ไม่ให้คิด หยุดคิด เข้าเป็นสมาธิ ก็ยังดีไปเกิดอยู่พรหมโลก หนึ่ง วันในพรหมโลกก็เท่ากับ9 ล้านปีในเมืองมนุษย์เหมือนกันนะ สวนกันกับ เมืองนรกเลย แต่นรกนี่ไปเสวยทุกข์ ส่วน สวรรค์พรหมโลกนี่ ไปเสวยสุข สวรรค์ชั้นพรหม สวรรค์ชั้นเทพก็เกิดจากการให้ทาน รักษาศีล เราคิดถึงผลของทานคิดถึงผลของศีลที่เรา รักษามาปฏิบัติมานี่ จิตของเราก็จะผ่องแผ้วแจ่มใสจะไปเกิดบนสวรรค์ มันก็ต่างกันอย่างนี้ คนตายจึงไปเกิดในที่ต่างๆไม่เหมือนกัน ถ้าใครได้ญาณจุตูปปาตญาณ ญาณรู้ว่าจิตของใครตายไปแล้วไปเกิดที่ไหน ท่านเรียกว่าจุตูปปาตญาณ นั่นแหละจะเห็นว่าคนนั้นไปเกิดที่นั่นที่นี่ พระองค์ไปเห็นอันนี้พระองค์จึงเมตตาสงสาร จึงบัญญัติศีลห้าขึ้นมา เพื่อคุ้มครองคน คุ้มครองโลก โลกก็คือคนนี่นะ โลกก็คือหมู่สัตว์น้อยใหญ่ที่นั่งอยู่นี่ ไม่ให้ไปตกอบายภูมิ ท่านเห็นแล้วก็น่าอนาถ สงสาร เพราะความโลภความอยากของเรา ไปทำบาปมานี่แหละ พวกไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามมาก็ไปตก นรกจกเปรต พวกกินเหล้ากินยามายา ของเสพติดทั้งหลายก็ไปตกนรกเท่านั้น กันไม่ได้ไม่มีอะไรไม่เรียกว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เศรษฐีกุดุมพียาคุจกคนขอทาน ก็ไปตก นรกเหมือนกันหมด คนขอทานบ่ไปดอกบ่ได้ว่า เจ้าฟ้ามหากษัตริย์บ่ไปดอกบ่ว่าดิ บาปกับบุญเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน ไม่เลือกหน้าใครใครไปทำบาปก็เป็นบาปหมด ใครไปทำบุญก็ได้บุญหมด นี่แหละผลของกรรม กรรมคือการกระทำ ถ้ามาภาวนาเห็นว่าโอ้ยกายสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นเพียง ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาประชุมกัน ชั่วครู่ชั่วคราว เกิดจากเหตุสามประการ หนึ่งพ่อกับแม่ร่วมสังวาสกัน เกิดมาอย่างนี้ ร่วมสังวาสกัน สอง แม่ต้องเป็นฤดูเป็นประจำเดือน สาม สัตว์ลงมาเกิด ต้องมีสัตว์ลงมาเกิด ต้องมีวิญญาณมาปฏิสนธิ เหตุสามอย่างนี้ มาก่อตัวกันขึ้น แม่ก็คือธาตุน้ำ พ่อก็คือธาตุดิน ส่วนตัวเราก็คือวิญญาณ สามอย่างนี้ลงมา ประชุมกัน อาศัย ความอบอุ่นอาศัยลม หายใจจาก แม่ เจริญเติบโตขึ้นมาเท่านี้ เหมือนกับผลไม้ เหมือนกับเห็ดอยู่ในป่า พูดง่ายๆเห็ดนี่ เมื่อ ดินกับน้ำ ตกลงมาใส่กันผสมกันเข้า อุณหภูมิอากาศ ความอบอุ่น พอเพียง อุณหภูมิเหมาะสม ก็ตั้งเชื้อรา เกิดเป็นเห็ดขึ้นมา เท่านี้เอง ก็เหมือนคนนี่แหละ ธาตุดินกับธาตุน้ำ น้ำตกลงมาใส่ดิน ก็มีเชื้อเห็ดอยู่ในดิน อุณหภูมิมันเหมาะสม มันก็เกิดเป็นเห็ดขึ้นมา เกิดขึ้น ไม่นานก็แก่ เกิดเวลาไหนก็แก่เวลานั้น 2-3 วัน 4-5 วันก็ ตาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอยู่อย่างนี้หมด ไม่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอะไร หรือเราได้ เม็ด เมล็ดพันธุ์กล้าไม้มา เราก็เอาไป อยู่เฉยๆมันก็ไม่เกิด เราก็เอาไป ฝังไว้ในดิน ในดินถ้าไม่มีน้ำมันก็ไม่เกิดอีกนะ ต้องเอาน้ำไปรดใส่อีก รดใส่อีก อากาศเหมาะสมมันก็ ดูดเอาน้ำเอา อากาศ ทำให้ เกิดหน่อแตกหน่อแตกแหนงขึ้นมาเป็น ลำต้นขึ้นมา อะไรอะไรก็เหมือนกันทุกอย่างนี่ เราก็เกิดมาก็เป็นอย่างนี้ เราก็เลยมายึดมั่นถือมั่นว่า กายนี่เป็นเราเป็นของของเราเท่านั้นเอง นี่ปุถุชนเขา อริยชนไม่ได้คิดอย่างนั้น คิดว่ากายก็สักแต่ว่าดินน้ำลมไฟมาประชุมกันชั่วครู่ชั่วคราว มันเป็นธรรมธาตุเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถึงแม้ว่ามันจะแตกสลาย เสื่อมสลายมาลายสูญไป ตัวเราก็ไม่ได้ตาย มันไปคืนสู่สภาพเดิมของมัน ส่วนที่เป็นดินก็ ผุพังลงไป เป็นเถ้าเป็นถ่าน ก็เป็นดินไป ส่วนเป็นน้ำก็ถูกไฟเผาก็ระเหยเป็นละอองไอน้ำ ซึมซาบไปใน อากาศเป็นหมอกเป็นเมฆ ตกลงมาเป็นฝนเป็นน้ำคือเก่า ธาตุไฟความอบอุ่นความร้อนมันก็ระเหย ไปสู่พลังงานแสงอาทิตย์ ธาตุลมที่ มีอยู่ช่องว่างอากาศอยู่ในตัวเราก็ เมื่อเผาแล้วมันก็หมดระเหยไปเป็นอากาศ เป็นอากาศ มันก็ไปสู่ ธาตุเดิมของมันเท่านั้น ไม่มีของใครสักคน ไม่เป็นเราไม่เป็นของเรานี่พระอริยะท่าน พระพุทธองค์จึงให้เรามาปฏิบัติ ให้รู้จัก ความจริง ตามความเป็นจริงอย่างนี้ ใครไม่รู้จักความเป็นจริง ก็หลงว่า มันเป็นเราเป็นของของเราอยู่ ก็มีความ เสน่หาอะไร คิดถึง นี่ จึงกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ถ้าเรารู้ว่า นั่นเราก็คืนให้ธรรมชาติเสีย ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นเราโดยสมมุติเป็นของของเราโดยสมมุติเท่านั้น เราก็คืน ให้กับ ธรรมชาติเสีย นี่ แล้วแต่จะไปไหนเป็นของธรรมชาติ ดินก็เป็นธรรมชาติน้ำลมไฟเป็นธรรมชาติ วิญญาณก็เป็นธรรมชาติใจเรา เราคืนให้ธรรมชาติเสีย ไม่มีอะไรอาวรณ์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ใช่ ของใคร มันเป็นของ ทั่วไปของสากล ไม่มีของใคร มันเป็นธรรมธาตุ เป็นธรรมชาติ เรามาหลงยึดว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราก็เลย เกิดความโศกเศร้าเสียใจ ถ้าขันธ์ห้าไม่มีอยู่ในเราเราไม่เป็นขันธ์ห้า คนตายมีไหมล่ะ ฮะ ไม่มี วิธีตายก็ทำอย่างนี้แหละผู้มาอบรม เอาถึงคราวมันแตกสลายไปก็ คืนให้กับธรรมชาติเสีย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา มันเป็นธรรมชาติ เป็นอนัตตาธาตุอนัตตาธรรม ธรรมที่ไม่มีเจ้าของ ผู้มาปฏิบัตินี่ก็ต้อง เข้าใจอย่างนี้ ปฏิบัติเพื่อเป็นอริย ชนอริยบุคคล ผู้เป็นปุถุชนก็ อะไรอาวรณ์เสียดายหวงแหน นอกจาก หวงแหนขันธ์ห้าแล้ว ยังเป็นหวง ลูกหวงหลานหวงลูกหวงหลาน ห่วงบ้านช่องห้องหอ ห่วงทรัพย์สมบัติ ไปอีก จิตจึงมา ค้างอยู่ในโลกอีก กลับมาเกิด ถ้าวิญญาณที่มี ศีลมีธรรมไปก็ มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าวิญญาณ ไม่มีศีลมีธรรมก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรกเขาไม่มีแค่นั้นนะ จะห้ามกันไม่ได้นะ ช่วยกันไม่ได้นะไม่ได้บอกเฉยๆ ใครอยากไปก็เรื่องของใครของมันเท่านั้นเอง ใครอยากได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติก็มา พิจารณาดูก้อนสกลกาย ละสักกาย กายทิฏฐิให้มันได้ ละมิจฉาทิฏฐิให้มันได้ เมื่อมิจฉาทิฏฐิ ดับลงไป ความเห็นผิด ดับลงไปหรืออวิชชาดับ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องก็เกิดขึ้นเท่านั้นเอง มันก็ได้เปรียบผู้มาปฏิบัติ เดี๋ยวนี้เราเป็น มิจฉาทิฏฐิหรือเป็นสัมมาทิฏฐิล่ะฮะ ฮะ สัมมาทิฏฐิ โอ้ ไม่ได้ไปอบายภูมิเหรอสัมมาทิฏฐิ ถ้าผู้ใดเป็นมิจฉาทิฏฐิก็บอกไม่ถูก หลงว่าเป็นเราเป็นของของเราอยู่ ไปยึดมั่นถือมั่น ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้านั่นแหละคือทุกข์นั่น ที่สุดแห่งทุกข์คือการไม่ยึดไม่ถือเนี่ยมันก็มีแค่นี้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของของเรา ขันธ์ห้ามันทำงานอยู่ วันหนึ่งวันหนึ่งมันจะเกิดดับอยู่ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้ง กี่ภพกี่ชาติ ก็ไม่มีใคร ไปยึดมั่นถือมั่นไม่มีใครไป ยึดเอาถือเอา มันเกิดเองดับเองเป็นทุกข์เองของมันอยู่อย่างนั้น ก็ไม่มีโทษมีภัย ถ้าไปยึดถือเอาก็มีโทษมีภัย เป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ ถ้ามันดับเกิดเองดับเองอยู่นั่น ไม่มีคนเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ มันก็มีแค่นี้ ผู้มาปฏิบัติ พระองค์จึงให้ละ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตปรมาส แม้ท่านจะมีอะไร เงินร้อยล้านพันล้านบริโภคทรัพย์อยู่ ใช้จ่ายทรัพย์อยู่ มีทรัพย์ บริโภคใช้จ่ายทรัพย์ ไม่เป็นหนี้ นี่สุขของคฤหัสถ์ ก็ยังไม่เท่าที่ สุขที่เกิดจากการ ให้ทานรักษาศีล สุขที่ทำให้เป็นพระโสดาบัน สามอย่างสุขเกิดจากการ มีทรัพย์ สุขเกิดจากการบริโภคใช้จ่ายทรัพย์ สุขเกิดจากการไม่เป็นหนี้ สุขจาก อนวัชสุข สุขจากการบำเพ็ญตนให้เป็นอริยบุคคล สามอันนี้ สุขยังไงก็ไม่เท่า เสี้ยวที่16ของสุขอันที่สาม สุขที่ทำตัวให้เป็นอริยบุคคล จึงมีประโยชน์มาก แม้เจ้าจะมีเงินหมื่นล้านพันล้านก็ไม่เท่าพระโสดาบัน เราจะมีลูกมีหลานมีบ้านมีช่องมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไร ก็ไม่เท่า ได้เป็นพระโสดาบัน ไม่เท่าเสี้ยวที่16ของพระโสดาบัน มันไกลกันถึงขนาดนั้นนะ หมื่นล้านแสนล้านก็ไม่เท่าเสี้ยวที่16ของพระโสดาบัน มีหลายแล้วก็ไปตกนรกคือเก่า อาจจะหามาได้ด้วยการโกงการกิน หามาด้วยอะไรก็หรือใช้จ่ายไปด้วยอะไรก็ได้ ไม่เท่าเป็นพระโสดาบัน พากันเป็นให้มันได้นะ สุขอะไรก็ไม่เท่าอันนี้ พระโสดาบันปิดอบายภูมิได้ สุขอันหมู่นั้น ยังไม่ปิดอบายภูมิได้ ให้เข้าใจอย่างนี้ความสุขของคน หาได้ก็ มีอะไร เงินร้อยล้านพันล้านมีที่ดินเป็นหมื่นเป็นแสนไร่ มีเงินร้อยล้านพันล้านมีคฤหาสน์ หรือมา แต่งตั้ง ให้เป็น เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ตาม ความสุขอันนั้นก็ไม่เท่า สุขที่ได้เป็นพระโสดาบัน นะ พระโสดาบันนี่ก็จะ ปิดอบายภูมิได้ พระโสดาบันขั้นต้นก็ยังมากก็มาเกิด ไม่เกินเกียรติชาติ เป็นมนุษย์หรือเทวดา ก็จะเข้าสู่พระนิพพานในภายภาคหน้า หรือไม่ก็ มาเกิดอีก 2-3 ชาติ ผู้มีดวงตาเห็นธรรม ธรรมจักขุดวงตาเห็นธรรม มาเกิดอีก2 ชาติ 3 ชาติ ก็เข้าสู่ปรินิพพาน ในภายภาคหน้า เอกพีชีมาเกิดชาติสุดท้ายนี่ ชาติเดียวเอกะแปลว่าหนึ่ง ก็จะเข้าสู่พระนิพพานไปเลย ผู้นี้ต้องละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตปรมาสได้ จึงจะไป ถ้าละมิจฉาทิฏฐิได้ก็สัมมาทิฏฐิปัญญาก็เกิดขึ้นเท่านั้น ปัญญารู้ เท่าเข้าใจ ว่าขันธ์ห้า ไม่ใช่ ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา นี่สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบเห็นถูกต้อง แม่ ตายก็ไม่มีคนตายอีกเกิดก็ไม่มีคนมาเกิดอีก เพราะว่าขันธ์ห้าไม่เป็นเราเราไม่เป็นขันธ์ห้า ต้องทำให้มันได้นะผู้มาปฏิบัติ ถ้าสมาธิไม่เกิดก็ต้องเอาปัญญานี่ ถ้าได้สมาธิมันก็เกิดปัญญาในสมาธิพร้อมเลย ออกจากสมาธิมันก็หลุดพ้นจากขันธ์ห้าไปเลย ถ้ายังไม่ได้ปัญญาในสมาธิสมาธิถอนออกมาก็มาเดินปัญญาใหม่อีก เพราะการดำเนินเดินเข้าสู่พระนิพพานมันก็ไปได้สองทาง ไปทางสมาธิเรียกว่าสมถยานิก เอาสมถะเป็นญาณ ไปทางปัญญาก็เรียกว่าวิปัสสนาญาณิก เอาปัญญาเป็นญาณ